สวัสดีครับ ผมนายมินทาเพชรรหัสหนึ่งสองสามสมคสองสองวันนี้ผมจะมานำเสนอ งานที่อาจารย์มอบหมายนะครับ โดยเรื่อง interrupt นะครับ โดยวงจรผมได้วาดไว้แล้วแบบไว้แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูโค้ดนะครับ โดย output นะครับผมใช้ขา pin บี ศูนย์ นะครับไม่ขา บี ศูนย์ นะครับ และใช้ time ด้วยสองร้อยห้าสิบ millisec นะครับ เมื่อได้โค้ดแบบนี้กด compile นะครับ แล้วกด build all นะครับ แล้วไปที่โปรแกรมนะครับ ที่วงจรคลิกที่บอร์ดนะครับ แล้วเลือกไฟล์นะครับ แล้วกดเริ่มกดเริ่มแล้วกดเงื่อนไขคือกดสวิตช์สิบสองครั้งแล้วไฟติดนะครับ แล้วเมื่อกดอีกสิบสองครั้งแล้วไฟดับนะครับ กดนะครับ นี่ครับ ติดนะครับไฟสิบสองครั้งนะครับ กดนะครับ ต่อไปประหยัดนะครับ ผมขอจบการนำเสนอไปนะครับขอบคุณครับ